สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ สวนลุมพินีนะครับ สวนลุมพินีพิกัดถนนวิทยุนะครับ อยู่ในโซนของ ใจกลางเมือง กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับ พี่น้องมาออกกำลังกายกันนะครับ ออกกำลังกายช่วงยามเช้ายามแลงก็ได้ นี่ก็จะเป็น ในส่วนตรงทางเข้านะครับ ครับ กับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ เวลา ประมาณบ่าย 3 กว่าๆนะครับ กับมื้อนี้วันที่ 24 นะครับ 24 มิถุนายน 2564 ครับ 24 บัดมือครับพี่น้อง อากาศตอนนี้ก็ จักหน่อยก็น่าจะฝนจะตกนะครับ ถือว่า เย็นร่มรื่นคือกันนะครับ กับบรรยากาศใจกลางเมืองกรุงเทพฯเฮา กับสวนลุมพินี ต้นไม้ก็หลายครับ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้แวะมา ชมมาเที่ยวได้นะครับ หรือว่ามาออกกำลังกายนะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่ คนออกกำลังกายกันนะครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ กับบรรยากาศ ธรรมชาติทั่วไป ส่วนมากคนก็สิหลายประมาณช่วงยามเช้าๆนะครับ ยามเช้าแล้วก็ช่วงยามแลงนะครับ ก็สิมีแต่คนมาออกกำลังกายกันนะครับ มาวิ่งกัน วิ่งออกกำลังกายกัน แล้วแต่สะดวกว่าสิ ถนัดทางใด
น้าสวัสดีค่ะ
พื้นที่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เขาเอิ้นว่าหลังสวนนะครับ จะเป็นโซนของ หลังสวนสวนลุมพินี ถือว่าสภาพสมบูรณ์คือกันนะครับ สำหรับสวนลุมพินีจุดนี้ ธรรมชาติก็ ถือว่าเกือบ 100% บรรยากาศเงียบเย็นร่มรื่นดีนะครับ ไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่นะครับ ถ้าเฮาอยู่โซนข้างนอกก็สิดังอยู่ แต่ว่าอยู่ในจุดนี้ก็ถือว่า เป็นธรรมชาติหลายอยู่ นี่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งทางเข้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนของถนนวิทยุนะครับ ก็จะมีรปภ.ดูแลตลอด วันนี้ก็เอาบรรยากาศกับ สวนลุมพินีให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ กับช่วง ยามแลงนะครับ แวะมาออกกำลังกายได้นะครับ สวนลุมพินีนะครับพี่น้อง อยู่ในโซนใจกลางเมืองของโซนกรุงเทพฯ พ้อกันคลิปต่อไปครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ